ใช่ไหมพี่นิกกี้ออกไปยังอ่ะ คือ
อ้าวไม่รับเลยเหรอจ๊ะ
ดังแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ดังแล้ว
โอ้คนดูขนาดกลางวันนะเนี่ยตั้ง2,500
<laughs> วันนั้น700อ่ะ
เฮ้ย
เข้าใจร้ายมากวันนั้น 700
นี่ตอนกลางวันนะเนี่ยบ่าย 3นะเนี่ยถ้า3 ทุ่ม 5,000นะถ้าอย่างเงี้ย
ไม่เขาให้เราเขาจะไลฟ์4 ทุ่มคนดูยัง700เลย
เฮ้ยนี่บ่าย 3 2,500ปกติอย่างเงี้ยถ้าเกิดตอนข้ามมาคูณสอง 5,000
<laughs> ไม่จริงพี่นิกกี้ไปไหนอ่ะ
จริง ไปทำงานต่อแล้ว
อ่านข่าวหรือเปล่า
อ่านข่าวสิวันนี้
จะติดอ่างไหม
ติดทุกวันนะอ่างอ่ะ
อ่างอะไร หูดับหูดับอีกแล้ว หูดับ
ฮะ
หูดับอีกแล้ว
อะไรนะ
หูดับอีกแล้ว เตะ เตะออกเลย
โอ้โหเตะออกเลยไอ้เคิล ตั้งแต่คนดู2,000 กว่าบอกจะเตะพี่ออกแล้ว
ออกเลย
นี่ตอนกลางวันนะคนดู2,700กูเจอตั้งแต่คนดู50คนนะเคิล
ในไอจีเมื่อก่อนหนูเห็นว่าพี่นิกกี้เข้ามาในไอจีหนูเมื่อก่อนตอนที่หนูไลฟ์หนูก็ oh my god สวัสดีค่ะพี่นิกกี้ณชาหนูพูดอย่างนี้เลย ไม่ตอบด้วยหนูเนี่ยอื้อหือคุยกับเพื่อนแบบอื้อหือไม่ตอบนะไม่ตอบไม่ตอบเลยแต่
ไม่ตอบไม่ตอบ ไม่ตอบไม่ตอบ
วันพี่นิกกี้บอกโหส่องนานเลยตอนนั้นน่ะดูไลฟ์นานเลย
แค่ดู ดูสักหน่อยซิว่าจะพูดอะไร
แล้วหนูทำอะไรอ่ะ
จะพูดไปเรื่อยอะ
<laughs> ไม่จริงเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้พูดเลย อ๋อใช่ใช่หนูพูดอีกแล้วชีอัพใช่ไหม ตอบไม่ได้ตอนน้องๆเยอะใช่ค่ะ
เคิลเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนไหมน้อง
พูดแล้ว พี่นิกกี้ร้องเพลงเร็วมีคนมาฟ้องว่าพี่นิกกี้ร้องเพลง14อีกครั้งเมื่อคืน
ผมไม่ลองเล่นกับไอ้หินเพราะว่าไอ้นี่ไงจะชวน เดี๋ยวไอ้จะชวนในทีมงานไปทำบุญที่ไต้หวันไง
แล้วเกี่ยวอะไรกับ14อีกครั้งอะ
เพลงพิเศษเมื่อก่อนเขาไปถ่าย MV ที่ไต้หวัน
หรอ พูดไป The Voice เหรอ ตลกเขินจริง คนรู้ใช่ไหมพี่นิกกี้พูดแบบนี้คือแก้เขินอะ ดู ดู ทุกคนหนูไม่ชอบพี่นิกกี้แล้ว3,000แล้ว
ขนาดไม่ชอบมันยังตามพี่ไม่เข้าไลฟ์เลย
หนูไม่ได้ตามพี่นิกกี้เลยพี่นิกกี้ขอ request มา
ไม่คุณพิมพ์มาเข้าไลฟ์ไหมพิมพ์มาหรือเปล่า
ก็เพราะว่าหนูยังไม่ได้ตอบพี่นิกกี้เดี๋ยวก็มางอนอีกเดี๋ยวก็ unsend อีก
พิมพ์มาหรือเปล่าจ๊ะ
บอกสักหน่อยว่าไลฟ์อยู่ไม่ได้ตอบคือไลฟ์อยู่
ไม่ชอบดองไลน์เป็นอะไรไม่รู้ชอบดองไลน์เป็นแบบคนโรคจิตถ้าเกิดอ่านแล้วอีกฝั่งไม่ตอบจะน้อยก็เลยไม่ตอบเขาซะเลย
ไม่ดอง ไม่ไม่ใช่พี่นิกกี้
ชอบดอง ชอบดองไลน์ผม
ไม่จริงอ่ะ
ดองไลน์แล้วก็ไป up story
เอ้ยงอนงอนเหรอพี่น้อยใจปะคะ
ไม่งอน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 วันนี้ไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลยตั้งแต่9 โมงเช้าเพิ่งได้เล่นนี่แหละ ทั้งวัน ไม่ได้เล่นเลยวันนี้ทำงาน
พี่นิกกี้บอกทำไมพี่นิกกี้ไม่ได้บอกบังคับให้หนูใส่เสื้อแต่พี่นิกกี้พูดว่าอะไร
ไม่ได้พูดอะไรเลย
เหรอ เสื้อเนี่ยจะใส่ไหมจะใส่หรือจะถอดนี่
ไม่ใช่ เขาใส่เสื้อพอใส่เสื้อแล้วกรี๊ดกรี๊ดแล้วก็ถอด พอถอดเสร็จกรี๊ดกรี๊ดแล้วก็ใส่ใส่ปุ๊บกรี๊ดแล้วก็ถอด พอถอดเสร็จกรี๊ดแล้วก็ใส่ผมก็เลยบอกว่าตกลงจะใส่หรือจะถอดถ้าจะถอดก็ถือให้ แค่นั้นเอง
ไม่แล้วคือหนูก็บอกว่าแล้วจะใส่แล้วจะถอดแล้วมันเกี่ยวอะไรก็หนูก็ถือเองไงแล้วมันทำไมกับพี่แล้วใส่หรือจะถอดก็เรื่องของหนูใช่ไหม ทุกคนแล้วพี่ก็ไม่ก็ถ้าจะถอดก็เดี๋ยวจะถือให้ถ้าจะถือให้ก็ไม่ต้องถามแล้ว
ใช่ ก็บอกว่าก็ไม่ก็เดี๋ยวก็ถือให้ไง
ไม่ถ้าจะถือให้ก็ไม่ต้องถามแล้วก็ถือให้เลยถามทำไม
โอ้ย
พี่นิกกี้ชอบโกหกทุกคนนะแล้วหนูก็ไม่มีโอกาสได้อธิบายเลยไม่ได้แก้ตัวเลย
แล้วกรี๊ดทุก5 นาที FC กรี๊ดทุก 5 นาที
ไม่กรีด
จนผมถามว่ากรี๊ดอะไรอีก
ไม่จริงไม่ได้กรีดจะกรีดทำไม
เพื่อนเดินผ่านก็กรี๊ด อะไรก็กรี๊ด
เพราะเพื่อนผู้ชายพี่นิกกี้แบบ
กรี๊ดทุกอย่างเพื่อนผู้ชายเดินผ่านก็กรี๊ดแล้วผมก็ถามว่ากรี๊ดอะไร
ก็เพื่อนอะมาวินอย่างเงี้ยก็เพื่อนนะคะไม่ได้เจอนานอะ <laughs> ตลกมากไม่ <laughs> คอมเมนต์ตลกมาก ตีกันแล้ว
ตีทุกวันวันหนึ่งตีรอบหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ต้องขอให้มีนิดหน่อย เขาบอกพี่นิกกี้หึงอะ
ไม่หึงเลยไม่เคยหึงเลย
โอ้โห ขนาดไม่เคยหึงนะคะทุกคน
ผมไม่เคยหึงนะครับมีแต่น้องที่หึงนะครับ
หึงคือหึงอะไร
ผมไม่เคยหึงนะครับ
อย่างเช่น
ไม่พูดดีกว่า
แอบกลัวโดนกลัวพูดเดี๋ยวหนูพูดกลับ 100%นะทุกคนหนูไม่โกหกนะทุกคนรู้หนูไม่โกหกหนูพูดความจริงอะ ใช่ขนาดไม่หึงนะ <laughs> ไม่พอกันทุกคน
ไม่เปียโนหนักกว่าผมเยอะผมยังแบบว่าโอเคเปียโนไปไหนก็ได้เดี๋ยวให้พี่เคิลไปรับไปส่งแล้วกัน ไม่เคยว่าเลยแต่กับผมนี่อ้าวงั้นก็ให้เคิลฟ้าเป็นละกันไม่ได้อันนี้ห้ามอด ใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ก็จะพูดพ่อทำไม
ใช่ไหมจ๊ะ
ไม่หนูก็เป็นของหนูได้ไงคะ จะให้ว่าทำไม
ใช่ไหมจ๊ะ พูดดีพูดดี
สงสาร
พูดดีพูดดี
ไม่ก็ให้พี่ไมเคิลอยู่กับพี่นิกกี้ไง เนี่ยพี่คีราเป็นหนูเหรอ
ตกลงวันที่6 confirm นะกลางวันพอตอนบ่ายพี่ทำงานเนี่ย
อืม
ตอนเช้านะถ่ายกันก่อน
โอ้
โอเค
เช้าเหรอ
Are you okay? หิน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 ไปบอกกองด้วยว่าวันที่6อ่ะเดี๋ยวถ่ายกับคุณเปียโนก่อนนะตอนเช้าก่อนไปงานช้าง หินน้อง ฝากบอกทีมงานด้วยนะหิน
3,700เลย โอ้3,700เลย ดังแล้วพี่คนดูเท่าไหร่ พี่คนดูเท่าไหร่
ผมไม่ค่อยเล่นอ่ะดิ TikTok นานๆเล่นที
เห็นไลฟ์ทุกวันอะ ทุกคนซื้อเสื้อหรือยังอะ
โทรมาพี่เบียร์โทรมา พี่เบียร์โทรมาคุยกับ
ทุกคน โอเคโอเค
FC ก่อนพี่เบียร์โทรมา
บุยบุยทุกคนซื้อเสื้อหรือยัง ทุกคนซื้อเสื้อหรือยัง เจ็บคอ โอ้ซื้อแล้วเหรอหนูยังไม่ได้ใส่เลย ไม่รู้จะได้ฟรีไหมหรือต้องซื้ออะ แต่เห็นพี่นิกกี้แจกคนเยอะอยู่นะคะแจกแต่ผู้หญิง โอ้ยโทรศัพท์จะพังแล้ว ให้หนูใส่ก่อนค่อยซื้อหรอ บอกพี่นิกกี้ว่าเอามาให้สักตัวสิ พี่ยังต้องซื้อใช่ไหมพี่ไม่ให้หนูซื้อหรอก
มาแล้ว
ตกใจ
พี่เบียร์พี่เบียร์โทรมาพี่เบียร์โทรมา
นะคะ พี่จะให้เสื้อหนูฟรีไหมอ่ะ
โอ้ขนาด
ขนาด
บ่ายสามคนดูต้อง4,000เลยเนี่ย
ไม่จริงเพราะพี่นิกกี้เข้ามา
ไม่เกี่ยวก่อนผมก็มาคุณไลฟ์คนเดียวก็3,000แล้ว
ไม่จริงพี่นิกกี้จะให้ สอนหนูจะนอนไม่ใส่สองตัว แล้วอะไรอ่ะ
แล้วเดี๋ยวคอหน้าขอเอ็กคุณเปียโนได้ไหมครับอีก2 เดือน
ต้องมีลูกเจี๊ยบแล้วก็โบนะทุกคน ทุกคนต้องซื้อ
ถ้าคุณ เลือกลายเลยก็เดี๋ยวพอคุณกลับมาจากอังกฤษปุ๊บก็ ขายเลยเอาไหม
หนูไปอังกฤษพี่ คนคอมเมนต์ตลกมาก หนูไปอังกฤษพี่นิกกี้จะคิดถึงหนูหรือเปล่า
เดี๋ยวไปโนแบงกิจเดือนหนึ่ง FC
แล้วจะ
ไอ้หินพร้อมไหม
พร้อมคือ
พร้อมทำงานทุกวันเนี่ย
พี่นิกกี้จะคิดถึงหนูไหม
ทำงานทุกวันเลยพี่อ่ะ
ไม่คุยละ ทุกคนหนูไปแล้วนะ
เฮ้ยนะเฮ้ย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  ลิดเยอะนะ
หูดับตลอดเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้ ขึ้น ลิดเยอะขึ้นทุกวันแล้ว ขึ้นดู
ทำไมไม่ได้ยินพี่ไมเคิลยังได้ยินหนูเลยมั้ง
โอ้แล้วตอนแรกเป็นโนไลท์คนเดียวคนดู 3,900 พอกูเข้ามาเหลือ 3,500 ขึ้นดูสิ
<laughs>
เดี๋ยวนี้แต่งหน้าออกไปไหนเนี่ย
พูดแล้วจะโกรธไหมนะ
ไปไหน
ล้อเล่นไปถ่ายงานรู้อยู่แล้วนี่
แต่งงานอะไรแต่งอะไรจ๊ะ
ไม่รู้ไม่บอก
แต่งงานอะไร
นี่คือเปลี่ยนเรื่องนะคะทุกคน
แต่งงานอะไรจ๊ะวันนี้
พี่นิกกี้ไม่ตอบหนูเมื่อกี้ไม่ต้องเอาไปลงนะเดี๋ยวโดน
ฮะ
ได้
อะไรอะไร
อะไรคืออะไร
อะไร อุ้ยเดี๋ยวนี้พูดไม่มีหางเสียงกันแล้ว
ไม่ชอบพี่นิกกี้หรอ
ไม่มีหางเสียงกันแล้ว ถ่ายงานอะไรจ้าวันนี้คนสวย
<laughs> ไม่หยุด หยุด
โอ้โหมือยังถือลิฟต์อยู่เลยอะเตรียมเติมเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มีคนถามว่าใช้อะไรอ่ะอันนี้ทุกคนมันไม่มีที่ไทยเลยไม่รู้จะทำยังไง หนูเครียดมากมันหมดแล้ว
โห3,900
อะไร
ไอ้หินนี่ขนาดเพิ่งเล่น TikTok ได้เดือนเดียวนะมึง ถ้าเล่นปีนึงคนดู 39,000 กูว่า
อ๋อ ปีหนึ่งคนก็ไม่ดูแล้ว ใช่ใช่ทุกคนไปตั้ง1 เดือน
ไปเดือนนึงอะ
นิกกี้ก็ freedom เลย
ไม่ฟรีผมทำงานเกือบทุกวันเลย
อ๋อเหรอ
แล้วเดี๋ยวพอเริ่มถ่ายหนังเนี่ยไอ้นี่ไม่ได้เที่ยวเลยทีเนี้ยอดเลย จบเลยทีนี้
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
ลาก่อนสุขุมวิททองหล่อผมไม่ได้เจอกันแล้วล่ะ คงตัวดำแล้วเข้าไปอยู่ในป่า
ตลกมากเลยอ่ะ
ตัวดำแล้ว
พี่นิกให้พี่นิกกี้เข้าไหม
แล้วเดี๋ยวพอพี่ไปทำงาน อุ้ยใครยิงผู้ให้เปียโนเนี่ย พี่ดี
อ๋อ อะไรอ่ะ
โอ้เท่งเลยมีผู้ด้วย หู
เพิ่งเห็น
ผู้อะไรเนี่ย
ขอบคุณค่ะคืออะไรอ่ะ โอ
อุ้ยเท่จังเลยอะ
้ หุยเป็นรูปหมาด้วย
อุ้ยเท่ยังมียูนิคอร์นด้วย โอ้โห
โอ้ยนี่รู้สึกว่า
คืออะไรอ่ะ
โอ้ย แฟน แฟน ที่อ่าน อะไรอะคะ
อ๋อแฟนพี่อันโอกิ
ผู้หญิงใช่ไหมอะ
ใช่แฟนพี่อัน ชื่อพี่เดีย
อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับพี่เดีย โอ้โหเปียโนไม่ธรรมดาแล้วคนดู 4,100
โอ้ย8,900ยังไม่
นี่จะยิ้มจะยิ้มก็ยิ้มออกมาไม่ต้องดึงเชิง
ไม่ดึง
จะยิ้มก็ยิ้มออกมาจ้า
ไม่เอา
จะยิ้มก็ยิ้มออกมานะจ๊ะ
ไม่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  ใครคือแม่เดียเหรอคะ
แฟนพี่อันโอกิ
อ๋อ
พี่อันโอกิที่ถ่ายรายการกับพี่ไง
ใช่ใช่ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ได้คุยด้วย
อ๋อ
คือไงอ่ะ
แกล้งเล่นมุกไงทำไมอะ ทำไมก็เล่นมุกไงทำไมจะให้เล่นน้องไง
อะไร
นี่แกล้งเลยนี่หยอกเลยนี่
เตะออกเลย ซาลี่
แล้วหนูไปตีแบดกับสาลี่กี่โมงวันนี้
2 ทุ่ม
ถึงกี่โมง
4 ทุ่มเหรอ มันรับหรือเปล่า
ไม่รับไม่รับไม่รับทำงาน
ทำงานอะไร4 ทุ่ม
ก็เนี่ยถ่ายรายการเสร็จก็ 2 ทุ่มพอดี
ไม่จริงอะตอนแรกเมื่อกี้พี่ที่เขียนว่า ถ้าหนูจะไปตีแบดพี่จะได้ออกไปวิ่ง
อ๋อใช่ใช่เพราะเขาไปตีแบดผมจะ ออกกำลังกายจะไปวิ่ง
ถ้าเป็นผู้นี้ก็เห็นมารับข้างหน้าตลอดนะคะ
ไอเคิลครับไอเคิลรับครับ ไมเคิลครับ ที่ไมเคิลรับครับ
เอาแบบที่ทุกคนเชื่อเลยเอาแบบ
ไม่ ถ้าผมรับคือผมต้องขับเองครับอันนี้ไมเคิลรับครับ
ที่สบายใจเลยค่ะทุกคน
นี่ โอ้ย นี่ขนาดหน้าโบสถ์เนี่ยคนดูตั้ง 4,000 ถ้ายิ้มแล้วจะขนาดไหน 7,000 หรือเปล่าไหนลองยิ้มสิ หนึ่งสองสาม พูดดิจ้าเอ
เยอะ
๋
ไม่อยากคุยแล้ว
นี่ทำคิ้ว
โอ้ยทุกคนจะ
นี่ทำคิ้วปูดนั่นแหละ
โอ๊ยทำไมทุกคน
คิ้วไปเลย ปุกโบ
เฮ้ยคิ้วผูกโว
คิ้วเป็นไรจ้าคิ้ว
พี่คีระ
พี่คีระสวัสดีครับ
พี่คีระเป็นแฟนพี่ต้นส้มใช่ไหม สรุปใช่หรือเปล่า
มีหินใส่ลายนะเขาบอกพี่คีระเป็นแฟนต้นส้มแต่พี่ต้นส้มบอกไม่ใช่
เขาบอกนารูโตะ
เขาบอกไม่ใช่ทั้งคู่อ่ะ
อุ๊ย
กินอะไรดีขึ้น ยังไม่ได้กินข้าวเลย
คน
สงสารไหม
ใหม่
ก๋วยเตี๋ยวอะไรเดียน้อง หรือไปกินใกล้ๆโมโนก็ได้นะพี่ว่าเนาะเอาปะ
ไม่ได้นะทุกคน
นวดไม่น่าทันนะ
เคน อ๋อหรือว่าคนที่ชื่อว่าเคนทาโร่ ใช่ไหม ตัวจริงคือแฟนนิกกี้คือ พี่ฮินเอาใหญ่แล้วนะเดี๋ยวนี้ หืม
คุณเปียโนได้ถามพี่หินดิว่าพี่หินเขาได้ช่วยแบบแพ็คส่งเสื้อมั่งป่ะหรือไม่ได้ทำ
บอกแล้วว่าพี่ฮินอู้พี่นิกกี้ อู้มาไลฟ์ทุกวันเลยหนูบอกไปแล้ว
ไว้ตั้งแต่เช้า หินอ่ะ
ไลฟ์อู้มาไลฟ์ตลอดเลยบอกไปแล้ว บอกว่าพี่ฮินอู้หรือเปล่าพี่ฮินรีบ flip หน้าจอเลยโชว์ให้ดูว่าทำงานอยู่ไม่ใช่นะเขาเปลี่ยนเลยเขาเปลี่ยนหน้าจอแบบนี้
แต่ ไอหินที่ว่าแรงๆก็คนดูน้อยกว่าเปียโนเยอะว่ะไมเคิล เนาะ
อ๋อเด็กบ้านหนู
กูไม่เคยเจอใครที่ไม่ใช่ดาราแล้วไลฟ์แล้วคนดู 4,000 เลยนะเว้ย
เด็กบ้านหนูพี่ฮินนะเด็กบ้านหนู
ไม่มีอ่ะ บางที 8,500 เคยดูเยอะสุดเท่าไหร่นะคนดู เท่าไหร่นะ
น้อยค่ะน้อยมาก
เท่าไหร่คนดูเยอะเยอะสุดเท่าไหร่
8,900เอง เฮ้ยพี่นี่หนักแล้ว มันอารมณ์ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่วันที่6มีนัดกันนะจ๊ะ
โอเค
โอเคมีนัดกันนะจ๊ะ ดารายังน้อยกว่าเคยเห็นดาราบางคนไลค์คนดู200สู้เปียโนไม่ได้
โอ้ย แล้ว มันเป็นอวยอีกแล้วพูดเอาใจอีกแล้ว
ไอ้คนแล้วเปียโนคนตาม 60,000 อ่ะที่ดูถ้าเป็นคนตาม 600,000 อ่ะคนก็เพิ่มกี่เท่าวะ10 เท่า
โอ้มันคือไม่ถึง
คนก็ดู 80,000
ไม่ถึงหรอก
ตามสัดส่วนอ่ะ โอ้โหคนดูยิ่งแบบเกิน 10% ของคนตามอ่ะ ไม่เคยเจอเนาะ เคยเจอป่ะ ยิงแอดยังทำไม่ได้
เกินไป โอ้ยโอ้ยเละเทะเลย
ชอบไปอวย
ไม่ชอบ
สีชอบไปอวยอวยแล้วยิ้มถึงรู้ว่าอวยก็ยิ้ม รู้ต่อให้แกล้งชมเขาก็ยังยิ้ม
แย่งชมคือ
หมายถึงเปรียบเปยไง หุ้ยปาวาน พี่กีระ
คืออะไรอ่ะ
โอ้โห มีตึกด้วยสุดยอด
เขาคือเทพหนูใช่ไหม
โอ้โห ของจริง
พี่คิระ ปาวานคืออะไรก่อน ขอบคุณนะคะพี่คิระแต่ว่า คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวให้น้องเอาไปแลกเป็นเหรียญแล้วก็ส่งคืนพี่ๆ FC นะครับเพราะว่าน้องแลกไปตังค์ไม่เป็น
น่าไม่เป็นเลย พี่คิระสุดยอด
แรงใต้ดิผีคีระขอบคุณนะผีบ้าว
ไม่เอาผมไม่เป็น
เร็วๆพูดเร็ว เร็ว
ไม่เอา
ผีคีระผีฟังผีคีระขอบคุณนะผีบ้าว
ไม่ ไม่ ไม่เอา
ผีคีระค่ะน้องเจ้าขอบคุณนะคะ
พี่นิกกี้
เร็วๆผีคีระ
พูดไม่เป็น
ผีคีระน้องเจ้าขอบคุณ
ไม่ พี่คิระ thank you so much
ขอบคุณขอบคุณ
จุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณพี่บ้าวคีระขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ อู้15แล้ว ขอบคุณนะคะพี่คิระ
เป็นโนเป็นโนพี่คีระขอบคุณพี่บ้าวนะคะ
ไม่เป็น ไม่
อ้าว ตอนคุยโทรศัพท์ยังให้สอนอยู่เลยภาษาใต้พอคนดูเยอะไม่เอาอีกแล้ว
ไม่ ต้องฝึกก่อน เดี๋ยวทำภาษา
ตอนอยู่กันสองคนบอกสอนหน่อยสอนหน่อย
เดี๋ยวทำภาษาเขาเสีย
โอ้ย
โอ้ย
อยู่กันสองคนอยู่กับผมสองคนอะปีบ้าวปีบ้าวซ้อนน้องอิดซ้อนน้องอิด
มันจริงเหรอ
พอคนอยู่เยอะอ่ะ thank you so much อีกแล้ว
ตลกอ่ะ Thank you so much บุยไปแล้วทุกคน
ไปไหนอะ
พี่นิกกี้จะไปแล้ว
เดี๋ยวพี่ออกเองเดี๋ยวพี่ไปทำงานละน้องไลฟ์ต่อเลย
บายพี่นิก
ชวนสาลี่ขึ้นมาไลฟ์สิ
บายพี่นิกกี้ บ๊ายบายสู้ๆ
ชวนสาลี่ขึ้นมาไลฟ์สิเดี๋ยวพี่ออกแล้วพี่ไปทำงานต่อ
โอเค
ดูคุยกับแฟนคลับไปเลยแล้วก็ฝากขายเสื้อให้พี่ด้วย
ใช่ใช่ใช่ ทุกคนบอกว่า ซื้อแล้ว
ขอบคุณครับ FC ครับ
ทุกคนซื้ออีก ซื้อให้เพื่อนเลย ซื้อให้ครอบครัวด้วย
โอเคหนูไปคุยกับพี่ๆ FC เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อน FC สวัสดีครับ
บายบายพี่นิกกี้ ไปแล้ว หนูก็จะไปด้วยเหมือนกันทุกคน แถมลายเซ็นหนูยังไม่มีลายเซ็นเป็นของตัวเองเลย หนู บุยใช่ 15 ทุกคนทุกคนต้องไปซื้อเสื้อพี่นิกกี้นะคะ แล้วก็ ถ่ายลงเลย ถ่ายลงมาแล้วก็แท็กเลยโอเคไหม ทุกคนจะได้มีกำลังใจทีมงานจะได้มีกำลังใจด้วย โอเคไหมอ่ะ bye bye นะ หนูเจ็บคอ bye bye นะทุกคน หนูต้องใส่เสื้อโปรโมทแล้วทุกคนจะซื้อไหม ถ้าหนูใส่แล้วถ่ายทุกคนต้องซื้ออีกหนึ่งเท่าเลย ต้องมียอดเข้าเยอะๆเลยเนี่ยพี่นิกกี้ก็คิดว่า ไม่น่าให้เสื้อหนูฟรีเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม ซื้ออีก ใช่ใช่ซื้อให้พี่น้องครอบครัวญาติเลยโอเคไหมทุกคนหนูเจ็บคอมากหนูต้องไปกินน้ำบุย bye bye จุ๊บจุ๊บ bye bye เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์นะคะ เพราะเดี๋ยวไปตีแบดกับสาลีพี่ตรงๆ bye bye พี่คีราขอบคุณนะคะ รู้สึกผิดมาก มันแพงมันแพงใช่ไหมอะ bye bye ไปนะ บุย